ถ้าไม่อยากเป็นเบาหวาน
ถูกต้อง
เราต้องทำยังไงคะคุณหมอ
อันแรกเลยปรับไลฟ์สไตล์จากการกินค่ะ
อืม
คือหมอว่าเป็นสาเหตุหลักเลยของการเป็นโรคอ้วนและการเป็นเบาหวาน เบาหวานเกิดจากการกินน้ำตาลถูกไหมคะ
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องลดละเลิกคือพวกน้ำตาลหรือว่าแป้ง
ใช่ อืม
จริงๆการกินให้เหมาะกับคนเป็นเบาหวานหรือป้องกันเบาหวาน คือการกิน ketogenic diet
Ketogenic diet เนี่ยคือมันมีอยู่พักหนึ่งที่มันแบบบูม
ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง
คนก็กินคีโตคีโตคีโตกันขอคีโตที่ถูกต้องที่ควรได้ไหมคะคุณหมอ
หมอจะบอกว่าที่เขากินกันอ่ะมันแบบบางทีมันไม่ใช่คีโตที่ถูกต้องอ่ะเนาะบางทีเขาก็กินคีโตแต่ไม่รู้ว่าจริงๆคีโตอ่ะคืออะไร
อืม อ่า
อ่ะคีโตจริงๆแล้วคือการลดแป้งลดน้ำตาลให้น้อยที่สุดคือยังมีได้ค่ะแต่ว่าให้น้อยที่สุดถ้าเลือกกินก็คือจะต้องกินเป็นแป้งหรือน้ำตาลที่มีกากใยคือเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีเช่นอะไรบ้างหนึ่งพวกธัญพืชค่ะหรือว่าเป็นพวกแป้งที่มีกากใยไม่ว่าจะเป็นฟักทองมันหวานเผือกอะไรพวกเนี้ยที่มันดูดซึมช้าแล้วก็ให้เพิ่มปริมาณของ
อืม ค่ะ อืม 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 อือหือ อืม อ่า
fat ที่ดีคือไขมันที่ดีให้เยอะหน่อยไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวหรือว่าอะโวคาโด
อืม อืม อ่า
และเพิ่มปริมาณของผักค่ะผักที่มีกากใยสูงพวกไฟเบอร์ต่างๆที่อยู่ในผักเนี่ยมันจะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล
อืม
ทำให้น้ำตาลเนี่ยยังไม่ทันเข้ากระแสเลือดเลย
อ่า
พวกนี้เราก็จะช่วยคุมระดับน้ำตาลได้ดีอินซูลินเราก็จะไม่สวิงแล้วก็โปรตีนเนี่ยกินปริมาณกลางๆค่ะไม่ได้เยอะเกินไปหรือไม่ได้น้อยเกินไปเน้นที่เป็นออร์แกนิกเน้นไข่เน้นปลาเน้นซีฟู้ดได้หมดเลยแต่ว่าจะเป็นไก่จะเป็นเนื้อก็ได้เหมือนกันเรากินกลางๆเพราะเราไม่ต้องการให้สูญเสียกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็จะช่วยให้อินซูลินทำงานได้ดี
อือหือ อืม อืม